สวัสดีครับ วันนี้แทนผู้ชายสายฝุ่นครับ วันนี้เรามาหน้างานของเราเอง หน้างานเราวันนี้ วางท่อครับ ท่อขนาดหนึ่งร้อย คลิปนี้คลิปสั้นๆแล้วกัน ความยาวอาจจะไม่ถึง ห้าถึงสิบ นาที ยกท่อลงจากรถหกล้อครับ โดยเจ้า เอส เค หนึ่งสี่ศูนย์ ครับ ตอนแรกว่าจะเอาคูโบต้า คูโบต้าสามสิบครับ คูโบต้าสามตันยก ดูแล้วไม่น่าจะรอดครับ ขนาดห้าสิบก็ยังคิดยากเลย ท่อลอยวันนี้มา ใบหน่อยๆกับพ่อวานเนี่ยพี่น้อง นั่นๆเลยติดตก ดูนะครับ ยื้อสุดแขนเลยครับ เพราะว่า มา ขอไม้ก่อนบ่ ขอไม้ วางก่อน วางก่อน ไม่ไหว ไม่ไหว ตู้ไข่แล้วเนี่ย ต้องทำตะขอติดหลังมุ้งกีแล้วครับ ท่านผู้ชมผมว่า ถ้ายกท่อเนาะ ยกสูง เพราะว่าถ้าเกี่ยวเข้าฟันมันไม่มีจังหวะ ต้องทำตะขอยกหลัง ไม่ตะขอยกก็เข้าไอ้ตัวกระดูกหมาครับ ตัวทด ตัวตรงเตงที่มันทด ทดไอ้กระบอกมุ้งกี เข้าตรงเตงตัวนี้เลย เข้าตรงเตงจะวางมือยากเลยเวลาไปกับเทรลเลอร์ ขนาดวางไว้เมื่อคืนตื่นเช้ามาไปหนีบสายไฟเลี้ยวขาดเลย จะต้องไปแก้ระบบสายไฟอีก โอ้ตื่นเต้นครับ ท่อนี่แหละ พวกท่อใหญ่อย่างนี้อันตรายครับ น้ำหนักมันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ มันต้องยกสูงด้วย ประเด็น น้ำหนักแต่ละท่อนเกือบตันครับ ผมถามร้านเข้ามา เก้าร้อยเจ็ดสิบโล เก้าร้อยห้าสิบหรือเก้าร้อยเจ็ดสิบนี่แหละครับ น้ำหนักแต่ละท่อน เมื่อเช้าผมวิ่งมาหกท่อน รู้สึกได้เลยว่า โอ้โห หนักพอๆกันกับใส่ดินเลย รู้สึกได้เลยประมาณน้ำหนัก น้ำหนักตั้งแต่บรรทุกท่อนละ ตีไปท่อนละตัน หกท่อนก็หกตัน ห้าตันกว่าๆถึงหกตันไม่ขาด หนักพอสมควรครับ เปลี่ยนมุมกันบ้างครับ ดูในมุมมองคนขับ เวลา นี่แหละครับ มุมนี้แล้วเอ้ยเอ็ดเค <laughs> เวลาคนขับมองก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ จบข่าว เรียบร้อยดีครับ หลุดฟัน อ้าว มาแล้วครับผู้ช่วย ผู้ช่วยพนักงานควบคุมเครื่องจักรครับ ควบคุมด้วยระบบดาวเทียม แต่ตอนนี้ดาวเทียมขาดครับ เลยได้ใส่แอดด้า หงายมือออกลูกพี่ นั่นละ very good very good แปลว่าดีมากครับ เออ ตายละ ตายละเออจังหวะนี้เบี่ยงครับปั๊บนี่อ่ะ มืออาชีพต้องแบบนี้ครับ ไม่ต้องให้ใครจับช่วย แมงดอกมันสิหนีบมือกัน โอ้ยสุดแขนพอดี อ้าว อุตส่าห์ย่องมาระดับมืออาชีพเรียบร้อยเลยวะ สุดท้ายต้องใช้ผู้ช่วยครับ นี่ ยกปั๊บ ขาบกับยกปั๊บ ตายวันนี้มองไว้วะเนี่ย เต็มให้หน้าเพิ่นละ รู้สึกถึงน้ำหนักได้เลยครับ ยกขึ้นเมื่อกี้ รถหกล้อ เด้งเลย โอเค ปิดจ็อบครับ อ้าว กินมันติดเหงือกครับ กินเผือกติดฟัน ไม่ต้องก็ได้พี่ นะ ใจดี ใจดีมีเบี้ยวครับงานนี้ มาเบี้ยวสิไปช้า <laughs> แมคโครอยู่กักเนาะ โอเคครับ ปิดจ็อบครับ คลิปนี้ เรียบร้อยดี ยกท่อเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะขอตัวไปเลี้ยงท่อนะครับ เดี๋ยวรอรถ ซีแพ็คมาเทลีน เทลีนเทคาน อยู่ด้านล่างครับ พระเอกงานครับ พระเอกของงานนี้ครับ คูโบต้าสามสิบ เค เอ็กซ์ ศูนย์สามสาม ไป โอเค